สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทักทายลูกค้านะคะ วันนี้วันอะไร วันพุธพฤหัสพุธ วันพุธเนาะ สวัสดี วันพุธนะคะ ลูกค้าจ๋าศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสะดวกเรียนเชิญนะคะ ตอนนี้เราเปิดให้จองคิวนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาแออัดที่ร้านนะคะ พี่เราลดการแออัดที่ร้านด้วยนะคะ จองคิวแล้วลูกค้าก็มาตามนัดตามเวลานัดนะคะ มาตามเวลานัดถ้าพี่มาช้า คิวหลังพี่มาก่อน หนูก็ต้องขออนุญาตแทรกนะคะ พี่จ๋ารักษาเวลานะคะ เราทำงานแข่งกับเวลาเนาะ10 นาที 20 นาทีก็มีค่านะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้เราแนะนำนะคะ ลูกค้า จัดคิวตามเวลาสวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้ส่งงาน TOYOTA FORTUNER นะคะพี่ Toyota Fortune ฝากหน่อย Toyota Fortuner นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย แดดดีๆอย่างนี้นะคะ มาพ่นกันสนิมดูแลช่วงล่างกันนะคะ ลูกค้าบอกว่าเพิ่งออกรถมา3 ปีนะคะ สนิมค่อนข้างที่จะเยอะตามรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้พี่ เมื่อกี้นะคะ แดงเลยนะคะ ตามตะเข็บข้างบนนี้นะคะ ตรงข้างบนคัสซีแบบนี้นะคะ แดงเลยนะคะ ลูกค้า มาพ่นกันสนิมกับเราไม่ต้องรอให้ขึ้นก่อนแล้วค่อยมาดูแลนะพี่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะรถป้ายแดงรถเพื่อนรถพี่หรือว่ารถพี่เองนะคะ สังเกตได้เลยรถป้ายแดงทุกวันนี้ก็มีสนิมขึ้นแล้วนะคะ เราพ่นกันไว้ ตั้งแต่สนิมยังไม่เยอะดีกว่าปล่อยให้สนิมเยอะแล้วค่อยมาดูแลนะพี่ เพราะว่าการดูแลมันต่างกันอยู่แล้วนะคะ ตรงไหนที่มีสนิมเยอะ ตรงนั้นมันเหมือนแบบว่าสนิมมันได้ทะลุได้ทำลายเหล็กผิวเหล็กไปแล้วนะคะ เราก็ดูแลเหมือนคนป่วยนะพี่ คันไหนที่โคม่าอาการหนักๆนะคะ สนิมเยอะๆ เราก็ต้องแนะนำให้มาพ่นซ้ำอีก6 เดือนหรือ1 ปีแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณี นะคะ ถ้าเคสไหนไม่หนักมาก เคสไหนไม่หนักมาก2 ปี 3 ปีมาพ่นทีได้ เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ย3-5 ปีอยู่แล้วนะคะพี่ สวัสดีค่ะพี่ตีน้อยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ งานสวยครับขอบคุณมากเลยค่ะพี่ งานสวยนะคะ งานสวยๆแบบนี้เนียนๆแบบนี้ถ้าลูกค้าสนใจต้องการ inbox ได้เลย หรือว่าสายตรง 0928397156 0928397156พี่ดูงานละเอียดของหนูความละเอียดของสีนะคะพี่ คัสซีตัวเลขตัวหนังสือ ไม่จำเป็นสีของหนูไม่จำเป็นต้องเอา กระดาษกาวหรือเทปใสปิดนะคะเพราะอันนี้คือความละเอียดของสีผิวเหล็กเลยนะคะ สีของเราสูตรเฉพาะของอู่ช่างพลเท่านั้นมีเฉพาะของสูตรอู่ช่างพลเท่านั้นนะพี่ อันนี้คือความละเอียดของสีเลยนะคะ ที่เนียนไปกับผิวเหล็กเป็นสีกันสนิม 100% ไม่มีส่วนผสมของยางมะตอยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันปิโตรเลียมนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นในเวลาเราดูแลรักษาเราจะดูแลรักษาง่ายและ หน้าฝนก็สามารถพ่นได้เพราะว่าหนูจะทำการอบให้ก่อนออกจากร้านอบจนแห้งสนิทนะคะลูกค้าก็สามารถขับออกลุยน้ำลุยฝนได้เลย อันนี้มือเปื้อนสีอยู่แล้วนะพี่นะอันนี้ดูนะ เดี๋ยวหนูจะรูปให้พี่ดูหนูพ่นเสร็จประมาณ10 นาทีแล้ว เนี่ยเห็นไหม ไม่มีสีติดแล้วนะพี่นะ คือสีของเราเป็นสีแห้งไวนะคะ พ่นเสร็จไม่เกิน20 นาทีลูกค้าสามารถขับออกลุยฝนลุยน้ำได้ เราถอดล้อให้ถอดยางอะไหล่ให้ขั้นตอนทุกอย่างใช้เวลาเบ็ดเสร็จ3 ชั่วโมงลูกค้ารอรับได้เลย นะคะผมเอากระบะไปทำมาแล้วว่างๆจะเอาเก๋งไปพ่นอีกครับขอบคุณค่ะพี่อันนี้ขอบคุณพี่โน้ตมากเลยนะคะอันนี้ขอบคุณจากใจพ่นดีครับไปมาแล้วคุณ พรมัต หรือเปล่าคะใช่ไหมพี่หนูอ่านผิดหนูขอโทษด้วยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะถามกันแค่ชื่อเล่นเนาะเวลาเราจองคิวนะคะ ก็เลยจะจำชื่อจริงลูกค้าไม่ได้นะคะขอโทษทีนะคะแต่จำลูกค้าหน้าลูกค้าได้หมดทุกท่านนะคะถ้าเจอกันอีกรอบหนึ่งพี่มาพ่นซ้ำอีกทีหนึ่งหนูก็จำได้นะคะพี่ เพราะว่าเรากว่าจะดูแลกันจบนะคะ3 ชั่วโมงเราก็พูดคุยทักทายนู่นนี่นั่นสอบถามกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จนจำหน้าได้นะคะเนี่ยพี่ดูโชค พี่ดูตัวหนังสือตรงโชคดิ เห็นความละเอียดของสีไหมคะ เห็นหมดนะพี่กี่ตัวพี่อ่านออกได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวหนูจะให้พี่ดูเห็นไหมคะ อันนี้เราให้ดูความละเอียดของสีผิวนะสีของเรานะพี่นะ ของเราเป็นสีดำเงานะคะลูกค้าราคารวมจบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มย้ำย้ำย้ำเลยดอกจันเยอะๆว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราถอดล้อให้นะคะพี่ทั้ง4ล้อเลยถอดล้อถอดยางอะไหล่ให้ลูกค้าท่านใดที่มีกุญแจล็อกยางอะไหล่อย่าลืมลูกกุญแจนะคะ อย่าลืมลูกกุญแจเราถอดล้อถอดยางอะไหล่ให้พี่เห็นไหมด้านหน้า สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า อย่างนี้เลยนะคะ ตรงไหนไม่ถูกใจบอกเราได้เลยนะคะ ลูกค้าเราพูดคุยกันได้ หรือว่ามีช่างตกหล่นจังหวะก็ช่างกำลังกระพริบตาพอดีนะคะ หันหลังไปหันหลังมา แล้วก็มีตกหล่นอะไรเงี้ยก็เอามาพ่นได้นะพี่ เพราะว่าเราเคลมให้ทุกจุดนะคะ ตรงไหนที่สีหลุดลอกถลอก หรือว่าตรงไหนที่ช่างตกหล่นสามารถเอามาเคลมได้เลยนะพี่ภายใน2ปีนะคะ เราเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เราให้บริการลูกค้าแบบสบายๆลูกค้าไม่ต้องเครียดนะคะว่า เฮ้ยทำไมตรงนี้ยังไม่พ่นตรงนั้นยังไม่พ่นหรือตรงนี้ทำไมสนิมขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเรียนกันตามตรงว่าตรงไหนอย่างอาการโคม่าพี่ ลูกค้า อาการเดียวกันกับเวลาเราป่วยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ปล่อยให้อาการโคม่าหนักๆเนี่ย หมอเขาก็จะนัดดูอาการอีกทีหนึ่งใช่ไหมพี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เรายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลย ถ้าลูกค้าไม่ได้ปล่อยให้อาการหนักเกินไปเนี่ย เราสามารถทิ้งระยะเวลาได้นะคะ1 ปี 2 ปีพี่มาพ่นซ้ำทีได้เลยนะคะ ราคานี้บอกเลยว่าไม่แพง เกิดผลดีกับตัวพี่ด้วย เพราะว่าเหล็ก ก็จะได้เนียน เงาไปแบบนี้ตลอดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องปล่อยให้สนิมขึ้น ไม่ต้องปล่อยให้สีหมดอายุแล้วค่อยมาพ่นนะพี่นะ หยอดกระปุกเลยนะคะ วันละ4 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ2 ปีมาพ่นที ก็ตกวันละ4 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้า ลูกค้าท่านใดที่แอดมินหรือน้องบุ๋มแนะนำไปนะคะว่า6 เดือนพี่มาพ่นอีกซ้ำอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเอาอาการโคม่าจริงๆนะคะ คือสนิมเนี่ยมันได้กินผิวเหล็กค่อนข้างที่จะลึกแล้ว และสนิมค่อนข้างที่จะกระจายตัวเยอะแล้ว เราไม่ใช่ว่ายาเป็นยาวิเศษนะพี่ที่จะรักษา อาการหนักอาการเบารักษาเหมือนกันหมด อย่างนั้นไม่ใช่นะพี่ เราคุยกันแบบตรงๆเลยนะคะ พี่จ๋าไม่ต้องหลอกลวงกัน อันนี้คือเทคนิคการ เอาใจลูกค้าของเราเลยนะคะ คือเราได้ใจลูกค้าด้วย แล้วลูกค้าก็จะได้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะ คือเราไม่ใช่ว่า อาการหนักสนิมขึ้น พี่อยู่ได้แน่นอน 3-5 ปีอย่างนั้นก็ไม่ใช่เราดูแลกันเป็นเคส by เคสเราให้ความสำคัญทุกคัน รถเก่ารถใหม่ลูกค้าสามารถมาพ่นกับเราได้นะคะ เราไม่ได้เลือกนะคะ แชร์ให้แล้วค่ะ คนสวยขอบคุณค่ะพี่แก้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทักทายนะคะพี่ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าได้ ชมไลฟ์สดกับของเราสาขาอยุธยาเนี่ย ลูกค้าก็จะเข้าใจดีว่าเราอ่ะก็คือ ไม่มีอะไรให้นะคะ นอกจากใจแลกใจจริงๆนะคะ ลูกค้าคือเราเรียนกันตามตรงว่าเราดูแลกันเคส by เคสเคสไหนที่อาการหนักเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาดูแลรักษา 6 เดือนมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะพี่ 1 ปีมาซ้ำอีกทีหนึ่งหรือว่า ถ้าคันไหนที่โอเคสนิมไม่เยอะ 2 ปีพี่มาซ้ำอีกทีได้เลยนะคะ แต่ถ้ารถป้ายแดงเนี้ยพี่ปล่อยไว้เถอะ 3-5 ปีอันนี้อยู่ได้แน่นอนอันนี้น้องกล้าการันตีนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากให้สนิมมาเกาะมากินมาจุกจิกหัวใจพี่เลยเนี่ย2 ปีมาพ่นทีอันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะพี่พอยิ่งพ่นซ้ำนะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู อันนี้เงาแล้วนะคะพี่ คอยดูนะ สีของหนู ถ้าพี่พ่นซ้ำรอบสองนะคะ ก็จะยิ่งได้งานเนียนละเอียดขึ้นไปอีกและเพิ่มความหนาให้กับผิวเหล็กไปอีกนะคะลูกค้า เหมือนกับเพิ่มเกราะป้องกันให้กับผิวเหล็กด้วยนะคะลูกค้า ดูนะ ยิ่งพ่นซ้ำยิ่งดำยิ่งเนียนยิ่งเงานะคะลูกค้าจ๋า นี่ ดูเลย เห็น เห็นไหมคะ เห็นเห็นเลยนะคะลูกค้าเห็นไหม เห็นเห็นเลยนะคะ ยิ่งพ่นซ้ำยิ่งได้งานเนียนละเอียดดำเงาเลยนะคะลูกค้าจ๋า เป็นไร พุ่งเฉยเลย ของเขาดีจริงค่ายนี้ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณคุณแก้วมากเลยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อู่บ้านๆนะคะลูกค้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเราจะหยุดเฉพาะสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่เท่านั้นร้านเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะหยุดรับรถไม่เกินบ่าย 3ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือเราแนะนำให้ลูกค้าโทรมาจองคิวดีกว่าเพราะว่าไม่คือเราจะได้ไม่แออัดที่หน้าร้านนะคะ ลดการแออัดหน้าร้านนะคะแนะนำให้โทรจองคิว ล่วงหน้าสัก1 วันนะคะ อันนี้ที่บอกว่าล่วงหน้าสัก 1-2 วันเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่ลืมด้วยนะคะเพราะว่าบางทีถ้า จองข้ามเดือนเนี่ยก็ลืมนะคะ <laughs> ลูกค้าก็ลืมพอโทรไป confirm ลูกค้าอีกทีนึงลูกค้าก็บอกเฮ้ยลืมลางานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือติดธุระแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็คือแนะนำ 1-2 วันล่วงหน้านะคะลูกค้าจองคิวล่วงหน้า 1-2 วันดีกว่านะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยดูผลงานของ Toyota Fortuner นะคะอันนี้ราคา 2,790 เป็นสีของอู่ช่างพลนะคะ รับประกัน2 ปีอายุการใช้งาน 3-5 ปีนะคะ แต่อย่างที่เราบอก 3-5 ปีก็อยู่ที่รถของแต่ละท่านว่าสภาพแบบไหนด้วยนะคะลูกค้าและการดูแลของลูกค้าด้วยนะคะไม่เหมือนกันแน่นอน ถ้าลูกค้าอยากได้สีของ TOA เราแนะนำเลยรถคันใหม่รถป้ายแดงรถที่ไม่เคยพ่นกันสนิมมาก่อนสนิมไม่เยอะ แนะนำเป็นสี TOA รับประกัน 5 ปีนะคะเพิ่มอีก 1,000 บาทเท่านั้นเป็น 3,790 บาท ราคานี้เป็นราคารถกระบะ SUV PPV รถประเภท 7 ที่นั่งราคาเท่ากันหมดช่วงล่างเขาจะเท่ากันนะคะแต่สำหรับรถเก๋ง รถอีโคคาร์นะคะ จะต่างกัน200บาทก็คือ 2,590 ถ้ามีแผ่นพลาสติกแผ่นกระดองอยู่ด้านล่างก็จะมีค่าถอดประกอบเพิ่ม200นะคะแต่ถ้าอยากพ่นของสีสูตร TOA นะคะก็เพิ่มพ่นได้เพิ่มอีก 1,000 บาทเป็น 2,590 บาทนะคะ นี่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่ เป็นไงคะ เราพ่นตั้งแต่ข้างหน้าแล้วพ่นทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะคะลูกค้า ถอดล้อให้ถอดยางอะไหล่ให้ล้างอัดฉีดหมักน้ำยาเตรียมผิวให้ก่อนพ่นถ้ามีสนิมเราขัดให้พร้อมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มย้ำเลยนะคะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ชัดเจนนะคะ ถอดล้อให้ทั้ง4ล้อพ่นดุมให้ด้วยนะคะพี่นี่ อ่ะห้องเครื่องห้องเกียร์นะคะเราจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะพี่คะ นะคะพี่ก็คือห้องเครื่องห้องเกียร์เราจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะคะเพราะว่าห้องเกียร์เป็นอลูมิเนียมนะคะ ห้องเกียร์เป็นอลูมิเนียมถ้าเกิดเราพ่นไปอนาคตลูกค้า service ยากแน่นอนนะคะ เราพ่นให้แบบนี้เลย สำหรับท่อไอเสียตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าประสงค์อยากจะพ่นตอนนี้นะคะค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราเพิ่ม นะคะเราก็เลยต้องขออนุญาตนิดนึงถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะพ่น ท่อไอเสียจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม200บาทนะคะเพราะว่า 90% ลูกค้าจะไม่ค่อยพ่นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำ บอกต่อนิดนึงนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากจะพ่นท่อไอเสียสามารถพ่นได้นะคะจากที่แต่ก่อนเราพ่นให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคือตอนนี้ทุกอย่างค่าใช้จ่ายเพิ่มหมดนะพี่นะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างของหนูเพิ่มนะคะแต่ว่าราคายังคงเดิมนะคะราคายังคงเดิมทุกอย่างเพียงแค่เรามาปรับไอ้ตรงที่ส่วนที่ลูกค้าไม่ค่อยได้พ่นอยู่แล้วนะคะแล้วค่อนข้างที่จะใช้สีเยอะด้วยนะพี่และท่อไอเสียถ้าลูกค้าพ่นไปเนี่ยมันร้อนใช่ไหมพี่ สีมันก็คือจะจืดไปตามอายุของมันนะพี่ร้อนร้อนทุกวันทุกวันทุกวันสีมันก็จะจืดลงจืดลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราก็เลยต้องคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่า 90% เนี่ยลูกค้าจะไม่ค่อยได้พ่นอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะพ่นพ่นได้สีเราทนความร้อนได้ดีแต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในการพ่นท่อไอเสียนะพี่ ท่อไอเสียเพิ่ม200บาทบันไดข้างถ้าเป็นบันไดเหล็กนะคะ บันไดเหล็กนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกันชนหน้ากันชนหลังอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเดิมๆเลยนะคะลูกค้าไม่อะไรแล้วก็ไม่พ่นท่อก็จะอยู่ที่ราคานี้และจบราคานี้เลย 2,790 บาทนะคะพี่ เนาะ และเราพ่นให้อย่างนี้ทุกซอกทุกมุมนะคะเห็นไหมคะ ทุกซอกทุกมุมอย่างนี้เลยนะคะพี่ เบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งถอดล้อถอดยางอะไหล่ล้างอัดฉีดหมักน้ำยาเตรียมผิวให้น้ำยาของเราเป็นน้ำยาล้างช่วงล่างโดยเฉพาะไม่ใช่ว่าเอาน้ำเปล่าฉีดแล้วพ่นนะพี่ เราของเรานะคะเป็นน้ำยาล้างช่วงล่างโดยเฉพาะเขาจะทำหน้าที่กัดสนิมกัดคราบสกปรกคราบน้ำมันคราบจระบีต่างๆออกนะคะเราจะหมักไว้ 10-20 นาทีหลังจากนั้นก็ทำการล้างให้สะอาดนะคะล้างน้ำยาออกพอล้างน้ำยาออกแล้วเป่าจนแห้งเป่าจนแห้งสนิทเราก็จะมาเช็คดูอีกทีหนึ่งตรงไหนมีสนิมเราก็จะขัดให้ ตรงไหนมีชุดแต่งคันไหนมีชุดแต่งเราก็ห่อหุ้มให้โช้คกันโคลงท่อเลสสปริงนะคะ ห่อให้หุ้มให้หมดนะคะ ลูกค้าก็แต่งมาเยอะเนาะหมดไปหลายบาทก็เข้าใจแหละว่าลูกค้าต้องห่วงอยู่แล้วชุดแต่งนะคะเราห่อให้หุ้มให้ หลังจากนั้นนะคะเราถึงคุมรถนะคะจริงๆเราคุมให้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะพี่ แต่เราจะคุมให้ดีนะคะปิดมิดชิดนะคะ เพื่อไม่ให้ละอองสีขึ้นตัวรถนะคะหลังจากนั้นเราถึงจะทำการพ่น พ่นเสร็จก็ไม่ได้จบแค่นี้นะพี่เราก็ต้องมาดูอีกว่าตรงไหนสีเลอะละอองสีเลอะนะคะอย่างละอองสีเนี่ย พี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะตรงไหนที่ละอองสีเปิดนะคะตรงไหนที่ช่างไม่ได้เช็ดหรือว่าเช็ดออกไม่หมดพี่เอาเข้ามาให้เราเช็ดได้เลยเราเช็ดให้มีน้ำยาเช็ดให้นะคะเป็นน้ำยาเช็ดละอองสีไม่ได้ไปทำลายตัวสีรถนะพี่ เป็นน้ำยาเช็ดละอองสีเฉยๆนะคะไม่มีผลต่อตัวสีรถนะคะ เราเช็ดให้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกอย่างนะคะที่เราบอกมา3ชั่วโมงพี่รอรับได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถรอรับได้เลย โอเคเนาะยังไงวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าจ๋า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีคิวว่างท่านใดที่สะดวกเรียนเชิญ inbox หรือสายตรงได้นะคะ ถ้าใต้คอมเมนต์นะคะอาจจะหลุดได้แนะนำนะคะถ้าลูกค้า ประสงค์อยากจะเข้ามาจริงๆนะคะ inbox หรือสายตรงดีกว่านะคะเพราะว่า คอมเมนต์ไหนไลฟ์สดไหน โพสต์ไหน ที่ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆมันจะ run กันพี่ run กันแล้วทำให้ทับกันนะคะพอทับกันปุ๊บอีก 3-4 วันแอดมินถึงจะมาเห็นนะคะพี่อันนี้ถ้าลูกค้าทำเพจจะเข้าใจดีนะคะ แนะนำให้ inbox หรือสายตรงดีกว่านะคะ 092-839-7156 นะคะ 092-839-7156 แล้วเจอกันนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถของคู่ใจของพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ